สวัสดีค่ะสงขลา1 Station วันนี้อยู่กับรองขวัญตานะคะ พามาเที่ยวที่โคกหนองนานะคะของสงขลาเขต1ตอนนี้อยู่ในส่วนของ พื้นที่เขตรับผิดชอบของเครือข่ายบางงามสัมพันธ์นะคะ วันนี้จะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ติด QR code นะคะ ลงในส่วนของต้นไม้ที่ปลูกไปแล้วเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ ตามไปดูกันค่ะ
Songkhla 1 Station ในช่วงข่าวรอบวันวันนี้อยู่ที่โคกหนองนาโมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ค่ะ วันนี้เจ้าของสวนมาเองค่ะ คนนี้ค่ะ ท่านดรประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ที่กำลังจะขุดหลุมปลูกนี้เป็นขนุนทองนาทวีแต่วันนี้เป็นขนุนทองที่สงขลาเขต1นะคะ ในโคกหนองนาโมเดลค่ะทำอย่างชำนาญการไม่ใช่สิไม่ใช่ชำนาญการแต่เป็นเชี่ยวชาญเลยนะคะสำหรับคนนี้ ในส่วนของที่กำลังปลูกต้นขนุนอยู่นี้นะคะ เป็นส่วนเขตรับผิดชอบของกลุ่มบางงามสัมพันธ์นะคะ มีโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายหลายโรงเรียนด้วยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็ทำให้โคกหนองนาโมเดลนี้ดูจะเงียบเหงาไป แต่ทุกอย่างที่มาทำวันนี้ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดนะคะ ก็มี ท่านผู้บริหารและก็ข้าราชการครูหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาร่วมกิจกรรมในส่วนของโคกหนองนาโมเดลนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างสวมหน้ากาก มีการวัดอุณหภูมินะคะ สวมแมสนะคะ ตามตัวอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้
ในส่วนของเครือข่ายบางงามสัมพันธ์นะคะ ยังมีเกร็ดความรู้ที่เยาวชนนะคะ และชุมชนที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ โดยการเข้าไปศึกษาในส่วนของต้นไม้และพันไม้ที่มีการติด QR code ดังภาพข่าวที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นะคะ แค่เพียงท่านใช้โทรศัพท์ส่องไปที่ QR code ท่านก็จะทราบว่าต้นไม้ที่ปลูกในพื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นต้นไม้ชนิดไหนค่ะ แค่นี้เองค่ะ QR code ตัวนี้นะคะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวง
ของเครือข่ายบางงามสัมพันธ์นะคะ มีท่านผอไพฑูรย์มาเข้ามาในกล้องเลยค่ะ ท่านผอไพฑูรย์นะคะ ท่านผอเพียรน้องตาผอตานะคะ ของบางเขียด นำทีมงานมาผอแมวจากคนถ่ายภาพให้นะคะ ถ่ายคลิปให้วันนี้ทีมงานมาติด QR code นะคะ เพื่อการเรียนรู้นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ของสงขลาเขต1ในศูนย์บางงามสัมพันธ์สักครู่เมื่อกี้ผอเพียรบอกรองขวัญตาว่า อันนี้ละมุด แล้วให้ไปติดที่ต้นสวา ติดนะคะ
ตรงนี้ค่ะลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้
จะลงหาไม่เจอไม่รู้เป็นละมุดในสวา โอเคนะคะ ยังไงก็เชิญชวนให้นะคะ เด็กและเยาวชนหรือชุมชนนะคะ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่นี่ค่ะ ศูนย์บางงามสัมพันธ์ค่ะ
โอเค
โอเคนะอีกส่วนหนึ่งของศูนย์บางงามสัมพันธ์นะคะ มาดูที่ท่านผอไพฑูรย์กับผอเพียรนะคะกำลังติด QR code นะคะ ทุกต้นนะคะ อันนี้คือ QR code ที่ใช้สำหรับการเรียนรู้นะคะ ก็ท่านผู้ชมที่มาก็จะส่งได้เลยนะคะ ท่านผอไพฑูรย์คะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผอเพียรคะ
สวัสดีค่ะ
มีทุกต้นไหมคะ QR code ตัวนี้ค่ะ
ในศูนย์พันไม้มีทุกต้นค่ะ
ในศูนย์ของบางงามสัมพันธ์นะคะ มีพันไม้อยู่กี่ชนิดคะโดยประมาณค่ะ
10 กว่าชนิดค่ะ
โอเค แต่ตรงนี้
ตอนนี้แต่ว่ามาเพิ่มอีกนะคะตอนนี้12 กว่าชนิดแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดิมตรงนี้เป็นดินเปรี้ยวถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วศูนย์ของบางงามสัมพันธ์ไม่ทราบว่าเราปรับดินตรงนี้ยังไงคะ
ของเราวิธีการแกล้งดินนะคะเราก็ใช้ปุ๋ยปูนขาวนะคะแล้วก็ดินมันบางส่วนนะคะแต่ว่าดินมันเนี่ยจะใช้น้อยส่วนใหญ่เราใช้ปูนขาวแล้วก็ ปุ๋ยคอก
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ฟาง
ฝั่งข้าวเนาะ
ช่วยคิดว่ามันน่าจะทำให้ไอ้พืชประเภทนี้อยู่ได้อย่างแน่นอนครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณท่าน พี่ไพฑูรย์นะคะ แล้วก็พี่เพียรนะคะ พี่ปอทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ
ครับท่านขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะดูต้นไม้นะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Songkhla 1 Station ในช่วงข่าวรอบวันกลับมาพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ ที่โคกหนองนาโมเดลค่ะสำหรับวันนี้ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล